โอ้น้ำจะขายดีมากเลยเนาะ เป๊ปซี่ อ่าคดีดาซื้ออะไร เออโอเค อ่า เด็กๆเด็กๆเด็กๆอุดหนุน เด็กๆอุดหนุน สวยค่ะ ใบไม้สวยอ่ะ ดูช้างนะคะ Elephant อันนี้แหละ Elephant ตัวจริง Elephant ตัวมันสีน้ำตาลค่ะ มันไปคลุกขี้โคลนที่ไหนคะเนี่ย Elephant big นะ ตัวมันใหญ่เนาะ big ตัวมันใหญ่ ใบไม้สวย ไม้สวย แล้วก็มีคลอง มีคลอง มีคลองมีจระเข้หรือเปล่า ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊ก ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊ก Elephant.